สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม ในช่อง k k Diy นะครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันเลยนะครับ ครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับในช่อง k k Diy ในเกม สเลดิน่า นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะไปบุกบ้าน สเลดิน่า กับแม่ของเธอกันเลยนะครับ แต่ว่าในตัวเรื่องนี้ก็จะมีแค่ สเลดิน่า นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในด่าน Easy เนาะว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหน แต่ว่าในนี้มันจะมืดหน่อย เราต้องหาจิ๊กซอว์ให้ครบนะครับ แล้วเอามันมาต่อเนี่ยตรงตู้ข้างหน้านี่แหละ พอเราต่อเสร็จมันจะมีกุญแจให้เรา แล้วก็ต้องลงไปชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะไปหาแฉลง แล้วก็งัดประตูที่มันล็อกไว้ เพื่อที่ไปดูเบาะแส คือรูปภาพนี่ว่ามันมีอะไร ตัวนี้แหละคือจิ๊กซอว์ ต้องหาทั้งหมดแปดอันนะครับ เปิดเข้าไปก่อน โอ้โห มีแค่ไฟฉาย โอ้ย กุญแจว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาเหมือนเดิมเลย เธอนี่ชอบหลอกหลอนคนจังเลยนะ สเลดิน่า จิ๊กซอว์มันหาไม่ยากหรอก เดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ เฮ้ย โต๊ะทำงานไม่มีอะไรอยู่เลยอะ เฮ้ยไงจิ๊กซอว์หนึ่งอัน โอ้โห เจอว่ะ เจอแล้วหนึ่ง ปึ๊บ เดินไปตรงเลยครับ ข้างหน้าจะมีอะไรเราก็อย่าหวั่น เฮ้ย รูปภาพว่ะ จะหันดูด้านหลังนิดนึง โอเค ไม่มี เฮ้ย รูปภาพนี้ชวนสยองขวัญจัดๆ ไม่ต้องเดินเร็วหรอก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหนีอะไร เพราะว่าเธอจะมาค้างค้างคาคาแค่นั้นนั่นแหละ อุ้ย ในนี้ไม่มีจิ๊กซอว์ เฮ้ย โอ้โหย ตกใจเป็นเหมือนกัน เฮ้ย ไม่มี โอ้โห รูปร่าง มันคือต้นไม้กินคน ตัวนี้ก็คือแม่มดสเลดิน่า แต่ดูไปน่าจะเป็นสเลดิน่าของแท้ อันนี้ก็ที่เธอวาดใช่ไหม มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้โห รูปภาพ ช่างมัน เราไปหาจิ๊กซอว์กันก่อน อย่าลืมดูตามซอกนี้เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยวจะได้กินตับแล้วหลับไปด้วยกันนะเมื่อกี้ อย่ามอง อย่ามองมันเป็นอะไรที่ไม่ดี ไม่ดีต่อสุขภาพ เฮ้ย ห้องแม่เซรีน่าเว้ย นี่ไงรูป โอ้โห บรรยากาศมัน มันช่างชวนวันเวนซะทีวังเวง โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ไม่มีครับ เว้ย โอ้โห โอ้ ไม่กอด พระเจ้ายอด มันจอดมาก เฮ้ย โอ้โห อีตาลุงนี่คือใครวะเนี่ย โอ้ โอเค เฮ้ย ประตูล็อก เฮ้ย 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 แม่เซรีน่าวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ย หายว่ะ โอ้โห มาหลอกกันอย่างนี้ แค่จะเดินไปดูซะหน่อยว่าคุณแม่เป็นอะไร จากสภาพคุณแม่น่าจะเป็นไอ ไออะไร I love you ไม่ใช่แล้วแหม อีกอย่างหนึ่ง เราต้องมอง เฮ้ย โอ้โห มันก็หลอนพอๆกันกับเซรีน่าไอ ใน อุโมงค์ร้างนั่นแหละ อย่าลืมหาตามซอกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจิ๊กซอว์มันชอบอยู่ตามซอก อะไรวะ อ๋อ กุญแจ อ๋อ ไม่ใช่กุญแจ เป็นด้ามจับเฉยๆ แหม โอเค ไม่เจออะไรแล้วนะครับ เราจะมุ่งหน้าไป เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงแม่เซรีน่าเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน อุ้ย จิ๊กซอว์ เอาจิ๊กซอว์ต่อหน้าเจ้าของนี่แหละ ต่อหน้าเจ้าของนี่แหละ โอ้โห หุ้ย นี่ไงอีกอันหนึ่ง สามแล้วสี่ เฮ้ย เหลือสี่เท่านั้น โอ้โห ประตูนี้ก็ล็อก เฮ้ย นั่นกุญแจว่ะ เฮ้ย กุญแจตกพื้นได้ด้วย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวขอเข้าไปดูห้องนี้ก่อน โอ้ย ห้องนั่งเล่นเว้ย ไม่มี ไม่มีไอ้นั่น ไม่มีอะไรนะ จิ๊กซอว์ โอเค ไม่มีก็ไม่มี ถ้าเกิดว่ามันไม่แฟร์ ผมเองก็จะไม่แคร์เหมือนกัน โอ้โห ห้องนี้ ค่อยๆมอง ค่อยๆมอง หุย หมอก หรือเห็บ มันคือลูกเห็บ เฮ้ย ยังไง ใน part ที่แล้วนะครับ สมุดนี้ที่เราตามหาไง เฮ้ย เขาเอามาเก็บไว้แล้ว เหลือตรงนี้ยังไม่เปิด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเฮ้ย อันนี้ล็อกว่ะ โอเค ในเมื่อตรงนั้นเราไปหมดแล้ว ขอขึ้นไปดูชั้นบนหน่อยแล้วกัน โอ้โห พรมแดง ใครจะกล้าขึ้นไปว่าน่ากลัวมาก ขอดูด้านหลังก่อน เออ ข้างหลังไม่มีจิ๊กซอว์ โอเค โอเค ไม่มีอะไรดีหรอก ล็อก โอเค ตรงนี้ไม่ได้ล็อก ไม่มีอะไรเหมือนกันแหละ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆ ตรงนี้ล็อกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าก่อน จะมีห้องว่างว่างหนึ่ง ห้องหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นตรงนี้ ไม่มีจริงๆ ไม่มีจริงๆ ดูสิ โอเค ไม่มีก็ไม่มี เอาทำไมมันลื่นจังอะ ถูกไหมนี่ ถูกไหมนี่ อ๋อ นั่นไง มันลื่นเกินไปไหม มีต้องปรับ มีไงความลื่น ความหนืด โอเค เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยดีไม่เปิดมาเจอ อุ้ย หนึ่งอัน โอ้โห ห้า หก เจ็ด แปด เหลือสาม ทำไมมัน easy จัดๆอย่างนี้ อุ้ย กุญแจว่ะ เจอเมื่อไหร่ให้รีบเก็บ ให้รีบเก็บเท่านั้น เฮ้ย หก โอ้โห ง่ายๆ easy ห้องนี้มัน อุ้ย ห้องสเลดิน่าเว้ย โอ้โห ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้มาค้นดูอะไรหรอกแหม เฮ้ย ดูหน้าสเลดิน่าที่น่ากลัวอยู่ โอ้โห ก็แค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเองแหม จำได้เปล่าแล้วเหลือห้องหนึ่งที่ยังไขไม่ได้ ตรงนี้ ห้องสุดนั้นน่าจะมีตัว ใช่ไหม อุ้ย กุญแจอีกอันหนึ่ง อ๋อ มันน่าจะอยู่ห้องไอ้นั้นที่มันล็อก ห้องอาหาร โอเค ห้องอาหารก็ลองลงไปดูเผื่อเจอ วันนี้จะเอาแบบ easy สุดๆให้ดู ยังไง ห้องอาหาร เฮ้ย กุญแจอีกแล้ว ทำไมกุญแจมันเยอะจังวะ อุ้ยนั่นไงโอ้โหเจ็ด เจ็ด เจ็ด โอเคได้เจ็ดแล้ว อีกอันหนึ่งเท่านั้น ตรงไหนที่มันล็อก มันยังมีอยู่อีกเหรอ ไม่ใช่มันหมดแล้วเหรอ ฮะไม่ใช่หมดแล้วเหรอขอดูตรงนี้ก่อน ไม่มีว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตกใจว่ะ ตรงไหนวะที่ ที่มันล็อกเหรอมันจะมีเจ็ดแล้วอ่ะเหลืออันนึง เพราะว่าเราเข้าไปดูหมดแล้ว เออทำไมห้องนี้มัน ห้องนี้เรายังไม่เข้ามาเหรอลืมเหรอ เข้ามาแล้วโอ้โหไม่เจอ ขอดูก่อนละกันข้างหน้ามีไหม ข้างหน้าบอมีโอเค บอมีก็คือบอมีครับ ข้างบนเราขึ้นไปดูหมดแล้วมันไม่มีห้องอะไรล็อกล็อกแล้วไม่ใช่เหรอฮะ มันไม่มีห้องอะไรล็อกแล้ว เนี่ย ถูกไขออกหมดแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วจริงๆ โอ้โหเริ่มชินว่ะไม่ตกใจว่ะ เธอเล่นมาบ่อยๆคนก็ชินสิจ๊ะ ตรงนี้มาแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วนี่ไม่เจอแล้วนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่าง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเถอะ ตอนนี้คืองงว่าห้องตรงไหนที่มันล็อก เพราะว่าจากที่ดูมันหมดแล้วมันไม่มีแล้วนี่เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะ โอเค ค้นหาให้ทุกซอกทุกมุมเลย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวตัดกันเถอะ โอ้โห เพื่อนๆมันอยู่ตรงนี้นี่เอง นึกว่าจะอยู่ไหน โอ้โห หาตั้งนาน เฮ้ย โอเค วินาทีนี้เราจะวิ่งไปชั้นล่างสุดนะครับ แล้วก็ไปเอาปลดเซฟไอ้นั่น ไม่ใช่ห้องนี้ดิ ห้องนี้ ปลดเซฟไอ้ตู้นั่น แล้วเราก็จะเอากุญแจไปไขห้องใต้ดินออกกันเลยนะครับ อุ้ย เรากำลังจะ easy easy แล้วเว้ย ไม่ถึงว่าทำไมมันถึงหายาก มันอยู่ในห้องเดิมนี่ว่า นี่ไง ตู้ ปึ๊บ โอ้โห กุญแจใหญ่ โอ้โห วินาทีนี้ เราจะต้องวิ่งไปที่ห้องนั่น ห้องใต้ดิน เอาตรงๆเล่นเกมนี้ไปมาไปมาเวียนหัวมากอะ เพราะมันจะสว่างนิดเดียวเองอะ นี่แหละ โอ้โห ความหลอนยังไม่หมดอีก บอกเลยอะไรที่เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆ ต้องตามหาแฉลงนะครับ โอเค ก็แค่หาแฉลงเท่านั้น เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มีการแอบมองด้วย เธอมาหลายแบบจังเลยนะ อีคุณเธอ ยังไงเราต้องหาแฉลงมางัดประตูนี้เพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะว่าประตูนี้ตอนนี้ล็อกอยู่คอยดูนะ เห็นไหมมันล็อกอยู่ต้องหาแฉลงมางัด อ๋อโอเคมันอยู่ห้องตรงนี้จำไว้ เว้ยโอ้ยโอ้โหเกลียดจังหวะหันมาก น่ากลัวโอ้โห ขอไปตรงก่อนแล้วกัน ทางตันโอ้ยจังหวะนรกโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนโอ้โหตายว่ะ โอ้โห โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องผ่านนานหรอกใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมใครที่ชอบเกมนี้นะครับเกมนี้มันเป็นเกมที่ก็น่าก็น่ากลัวอยู่นะหลอนอยู่นะแต่ว่ามันจะปวดหัวนิดหนึ่งถ้าเพ่งเล็งไปนานๆนะครับผมอยู่กันยาวๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไรหรือสิ่งประดิษฐ์อะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับช่อง k k Diy กับเกม สเลนดิน่า นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ